เล่าให้ครูฟังหน่อยว่าเราผ่านเรื่องเลวร้ายมาได้ยังไง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อแพลว อยู่กับพ่อแค่สองคน เรามีกันอยู่แค่นี้ ซึ่งหนูก็ไม่รู้สึกขาดเหลืออะไร เรามีความสุขกันดีค่ะ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น พ่อหนูประสบอุบัติเหตุ หนูไม่รู้ต้องทำยังไง พ่อหนูอยู่ที่โรงพยาบาล หนูต้องหาเงินไปรักษาพ่อ แต่ไปยืมใคร ก็ไม่มีใครให้เลยค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยเพราะคุณได้ทำบัตรประกันไว้แล้ว
ผู้ใช้รถถนนที่ได้รับก็คือ กรณีผู้เสียชีวิต ได้รับค่าสินไหมทดแทน ห้าแสน บาท กรณีที่สูญเสียอวัยวะทุพพลภาพ ถาวรสิ้นเชิง มีค่าสินไหมตั้งแต่ สองแสน บาท ถึง ห้าแสน บาท ได้รับค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน แปดหมื่น บาท กรณีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ก็จะได้ค่าชดเชยวันละ สองร้อย บาท ไม่เกิน ยี่สิบ วัน ถ้าไม่มีพรบ ก็จะไม่สามารถต่อภาษีได้และมีโทษด้วยนะคะ หนูต้องขอขอบคุณพรบเป็นอย่างมาก ที่ทำให้หนูได้อยู่กับพ่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ